สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง F C แฟนคลับ
โอ้อยากขายดิ
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ไก่ย่างหน้าออมสินเด้อครับ
หาซื้อกับข้าวเช้าครับ
อร่อยอร่อย อยู่หน้าออมสินหน้าแก่เด้อมาเด้อหกโมงเช้า
ครับ
หกโมงเช้าทานได้เลยไก่ย่างเลิศรส
ไก่ย่าง
จันทร์ถึงศุกร์แค่นั้นเสาร์อาทิตย์ไปทำบุญ
อันนี้ไก่ทอด
แม่มีกับข้าวผมรู้เลย
บ่ ไก่ทอดไก่ย่าง
คลิปเราขายยังเราไม่ได้ดังไฟอยู่ประเทศ
อันนั้นเด้ขนมอิหยังน่ะข้าวต้มบ่
ฮะ มีบ่
เก่ง
อยู่ตรงนี้
เก่งเล่าตรงนั้น
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปน้ำกัน
หาสุดแจว
พ่อชิตะตามหาหยังน้อนี่ สุดยอดแล้วครับพ่อชิตะ ร่วมเดินทางตลอดครับ นี่เด้ปาท่องโก๋แม่นบ่พ่อชิตะ
มาเด้อมากินข้าวจ้า จ้า เอาแม่เลือกเอาอยากได้อะไร
มกหน่อไม้
ใส่อหย่างครับ
บ่ได้ใส่แต่หน่อไม้เจ้าค่ะ
แบบเฮ็ดแบบลาวๆนะคะ มีแต่หน่อไม้กับ
อ่าแบบนั้นล่ะแซ่บพ่อชิ
ก่อนนะคะ
อันนี้ดิ
อันนี้ออมเครื่องในไก่จ้าใส่มะเขือใส่ผักอีตู้ผักบัว
อันนี้มาถ่ายไก่นึ่ง
อันนี้ค่ะเนื้อหมูแกงลูก
โอ้ไก่หนึ่งก็มีอยู่นี่
ไก่หนึ่งก็มีไก่นึ่งหมกลูกกบก็มี หมกลูกกบอยู่ข้างหลัง
หมกอิหยังวะครับ
ลูกกบลูกออส
หมกฮวกบ่
หมกฮวก
อุ้ยแซ่บเลย
มาหน่ะแม่น่ะหมกละสามสิบบาทนะ
เอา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 มาหมกหนึ่งครับ
หมกหนึ่งเนาะ
ครับ หมกฮวก
มีปลาดุกอยู่เด้พ่อ
ปลาดุกเอาทีละ
นู่นปลาดุกก็มีไปเบิ่งทางปลาดุก
หมกฮวกหมกปลาดุกครับ
หมกพวกปลาดุกย่าง
อันนี้หมกอิหยังนี่ครับ
อันนั้นแหนมปิ้ง
แหนมหมูหรือเนื้อ
หมูหมูค่ะแหนมหมู แสดงแสดงกันเนาะตัวแรกนี่เนาะ
มื้อแลง
ติดตามอยู่เด้ออีแม่น่ะนี่นะโทรศัพท์นะ
รถอิหยังรถไฟฟ้าบ่
มากินข้าวนี่แล้วก็ได้ตักเติบมีหมดจ้ะ
เดี๋ยวให้แม่มาเลือกมึงไหม หมกฮวก เอาหัวคือออกเร็วแต่
นี่ดี อันนี้อีหยังเนี่ยครับ
อันนี้อันส้มอัน
แหนมหมูแหนมหมู
ส้มหมูแหนมปิ้ง แหนมหมูปิ้ง แหนม
หมก
มีแซ่บพอชิตะ
หมูปิ้ง
อันนี้เหรอ
ใส่กรอกจ้ะ
เอา
เอาเหรอหมกฮวกก็มีเด้
หมกพวกกินเบิดบ่
วิ่งนี่ล่ะเอาละบ่
เพิ่นเอาไปเลยเด้อหมกพวกหมกนึงนี่นะ
นี่เอาเอาจากกัน นี่แบบหมูแซ่บ
นี่เด้ส้มอิหยังเกาะตีนงัวบ่
เจอกัน
ส้มตีนวัว
หนึ่งสองสามสี่
ส้มตีนงัว
คุณยายเอาหยัง
สอต้องงอ
ส้มตีนงัว
เราต้องงออุ้ย
ปลาดุกสอง
นี่ใคร
นี่
ตัว อ่ะ
ส้มตีน
บ่มีแก่คุณยายมีหนึ่งไก่
เอาไปห้องละไหมเอาไปห้องละไหม
ของมาข่อย
อ่ะมามาที่ที่กันเลยใหญ่ชิ้นใหญ่ไง
แม่มีหมักพริกแถมให้บ่จ้ะ
รัตนพรเธอเอาไปอะไร
เออมีมีจ้ะมีเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยว
อันนี้หนึ่งไก่
ตัวนี้
กินบ่หนึ่งไก่
น้ำพริกลูกน้ำพริก
เอาละ
พอที่จะเอาอะไรบ้าง
แจวเหรอ น่าแบบมันพริกดิบอยู่ในถังที่ถุงน้อยๆไหนใส่ถุง
หมกหน่อไม้หมกฮวกได้แล้ว
ลงมา
อันนี้หนึ่งไก่นี่
พัดมีถุงนึงแบ่งอย่างคุณยาย
อยากวะ
อยากบ่
ตอนนี้มันเปียกๆเราจะกินอยู่
พ่อชิตาเอาอันนี้ละบ่
แล้วแต่ ยัง
โอ้มีเจียวปลาแดกแม่
เอา
อืมมีเจียวปลาแดกแม่แม่แม่แก้วตาอยู่
สองอันนะ
แล้วมีแจวแม่แก้วตาอยู่
เด้นะคุณยายกันไปเอาพริกมันดี
แซ่บ กินเนาะแต่มันข้าวหรอบ่เป็นหยัง
ค่ะ
บ่เป็นหยัง
อ้าวพอดีได้ส่งให้นั้นหลบเนาะคนใช้หมักแต่ลูกยายถ่ายรูปน้ำแน่
แต่บ่แซ่บเราก็สิได้เสียดาย
ไปถ่ายรูปกับยาย
น้องเคยแต่เพิ่นเอาโอ้ยขวัญใจเพิ่นจะใช้ได้
คนเทน้ำ
เออถ่ายให้ลุงโลกเบิ่งแน่
สงสัยเมื่อแรงนะยันมาอยู่มาเบิ่ง
ลุงโลกแห้งมากอยู่
อืมโอ้ยรับผิดชอบ
ถุงน้อยๆน่ะใส่
แป๊มาถ่ายรูปให้ป้าหน่อย ป้าชอบ อ่ะแป๊ลูก
คุณหมอ
คุณหมอ
มื้อนี้เมนูสุก
เนื้อสวรรค์
เมนูสุก
เบิดสิทธิ์เบิดสิทธิ์ดิบเลยมื้อนี้
เนื้อหยังก่อนอันนี้
อันไหนอันนี้
ไหนไหนเอาหรือยังส้มอันนั้นน่ะ
เนื้อ
เนื้องัว
เนื้อหมู
หมูหมูหมู
บ่
หมูสวรรค์นี่
ถ่ายแล้วแม่ฮะ
หวานหวานกรอบกรอบหอมหอมๆเครื่องเทศ
ขอบคุณนะลูก
อันนี้น้ำนะครับ
ได้ยินแต่ซื้อมามัน
ที่มาถ่ายน้ำกันเฮาเพิ่นมาหาเฮาแหละ
เพิ่นมาหาเฮาได้เฮามีบุญได้
อืมนะอีละ
อ่ะป้าเตียวถ่ายถ่ายให้ก่อนถ่ายด้วย
มามามา
กล้องยายเด้สา
กล้องไหนแล้วจะเอากล้องแล้วจะเอาบ่แม่นยังที่ส่งให้ผู้โลก
จ้า คืออะไรนะ
เออกันยังไม่ส่ง
อ่ะบำรุงหัวใจบำรุงสุขภาพ
จ้า จ้า
ถ่ายแล้วค่ะ
ได้แล้ว
ยังได้ของยายยังกล้องยายลูก
อีละ สุขภาพแข็งแรงด้วย
รอกล้องคุณยายก่อนนะคะ
เอากล้อง
สายละกล้องกันนะ
นี่อยู่นี่
อีกระดับขนาด
พอดีปู่แกชอบอะนะจะส่งรูปไปให้แกดูเพิ่นอยู่บ้านดงอีนามเพิ่นไม่ได้อยู่นี่
อันนี้อีนางหัวล้านอันนี้หัวล้าน เอาแล้วบอกอันนั้นน่ะ
ตัวนี้นะขอบคุณค่ะ
เพิ่มนะตีงัวน่ะ
อย่าลูก
อิงใด
เพิ่นมีองค์
นั่นเหรอคะยายเพิ่น
โอ้ยหันมีบุญนะเพิ่นได้มาหาเฮา
นั่นแล้ว
เฮาเราไม่ได้ไปหาเพิ่นนั่นแหละก็
แม่นได้ยินแต่คุณหมอเว้าอยู่บ้านโพนแพงแล้วลูก
มื้อแรงเราสิได้อยู่ใช้ของยายนะขวดหนึ่งของคุณยาย
น่ารักเนาะ
เออเป็นตาฮัก
อืม อืมน่ารักเด้อลูก
เพิ่นมีองค์
ไม่ใช่ค่ะลูกแครอทรวมเป็นเพื่อสุขภาพ
ผลไม้
อุ้ย
ผิวพรรณสดใสไม่มีน้ำตาลนะคะ
เห็น เห็นแต่ในรูป
เอากี่ขวดคุณแม่
เห็นตัวจริงแล้ววันนี้วะ
แต่เห็นตัวจริงแล้ว
หกขวดใช่ไหมคะ
แต่แรกเราไปเบิ้งได้
กดอีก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 
แต่แรกเรา
แหม
ไม่มีน้ำตาล
ไปเบิ้งได้
กดอีกกดอีก
ไม่มีน้ำผสมเด้อตัวนี้นะคะ ไม่หวานค่ะ
เห็นแต่ในรูป
เบาหวานความดันกินได้
มัน
อันนี้น้
ยาย
อันนี้ถุงละสิบบาทค่ะ
โอ้ยเอาหัดอ้างมาลบแล้ววันนี้นะ
เอาอีกถุงหนึ่ง นะ ตัวเลนป้ากับสิไปทำไมไม่มานอนตรงรีสอร์ทจิรนาน่ะใกล้บ้านยาย จะจะซื้อไข่มดแดงไปให้ตอนบ่ายถ้าอยู่ใกล้น่ะ
ยายอยากให้มาดองใจ คุณจองไว้แล้ว
เราคะ
คุณพอนะ เอฟ ซี ชวนทำไปประมาณแก่คนว่า
ส่วนอยู่เมื่อวานนะค่ะ
เดี๋ยวไปแล้วออกกัน
จ้าลูกค่ะโชคดีนะคะ
<laughs> โชคดีด้วยค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ
เขาเป็นกระสอบ
นี่เต้าหู้นี่เลย น้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง
แล้วหูบ่มีแล้วอ่ะ
น้ำเต้าหู้มืดเลยแต่ปลาตังโกกับนม
ต่อบ่
ถ้ามันมีอันนั้นด้วย
เจ้าซื้อบ้านอะไรก่อนดี ฮะ
เอาแกงมา
ไปเบิ่งไปเลยเหรอ
มื้อนี้อากาศดีเนาะพ่อชิตะ
เพราะว่า เฮ็ดคือจังแบบนี้ไหม
ชุมชนบ้าน ชุมชนโพนแดง
อืมเผ็ดเล่าบอก
เทศบาลตำบลนาแก
โอ้คือความตรงนั้นเลยว่ะ มันเขาจะบอก
เอาไปไปไสเนี่ย
เดี๋ยวบอกเขาใส่
แกป้อมน้ำใส
นี่
พ่อชิตะไปไสน่ะ
เขาใส่ เนี่ยกี่บ้านนึงง่ายไปเบิ่ง
บ่
อืมที่มันจะใส่ขอบเรือ ใช่ไหม
ตำเขาใส่เลย
ขอบเรือ
ยามมื้อเช้าคืออากาศเย็นดีแท้
ข้าวสาร
อันนี้มันอยู่ทางอันนี้บ่พ่อชิตะ
เขา
ข้าวสาร
มันอยู่ทางโน้นบ่
แม่น
ทางโน้นเนาะ
ไปเบิ่งขอบเรือแม่นเพื่อเขาภูพาน
เทือกเขาภูพานบ่ พู้นปิ้งปลาดุก
อันนี้เขายางอยู่ทั้งภูเขาบ่นี่
อยู่สูงก็แล้วกันล่ะ
จ้ามีแกงขี้เหล็ก มีแกงอ่อม
นี่ไงเห็ดอ่ะ
มีแกงอ่อมเครื่องในไก่แล้วก็
เค
เอ้ยปิ้งปลา
แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดอง
เค
เห็ดใส่ผักหวานแล้วก็ใส่ไข่มดค่ะ
อืมน่าซ้ำนั่นแหละเพราะเขาอยาก
ปิ้งปลา
นาน
เรา
จะไม่รู้เรื่อง
นั่นแล้ว
จ้า
อันนี้ อันนี้พอชิตาสื่ออยู่หมองไหน
แล้วอันนั้นซอสไก่บ้าน อันนี้แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองค่ะ
จ่ายเงินแล้วนะ
จ้า อันนี้แกงหมูใส่ป
ป่นียังจานั้นป่นปลา
ป่นปลาข้อจ้ะ เอาอย่างอื่น เดี๋ยวก็เลยค่ะ แกงเห็ดอย่างยี่สิบ
แกงไข่ แกงไข่มด
ค่ะ
ใส่
มีถุงเดียวบ่จ้าเจน
จ้าเหลือถุงเดียวค่ะ ตาเอาบ่ ปลาโยนค่ะปลา
ไป
เอา
เนื้ออ่อน
ย้อนดิ
เอาติล่ะ
ปลาโยนกินไม่ได้
เอาไม่เห็น ตัว
เอา
ปลาย้อนกินแล้วนอน
เอาไป เอาไปลองเบิ่ง
ปลาย้อนเป็นปลาเนื้ออ่อนแต่มันที่มันเลย
อันนี้เป็นปลาช่อน เอาปลาย้อนที่เฮาไปหนึ่งน่ะบ่ แซ่บดี
แน่น เอาไปหมก มันที่มันหลายกว่าปลา
ทอดทอดไม้เลยนะคะ ทอดไม้ไหมคะ
มื้อแลงอยู่อิหยังเกาะ บ้านหยังเกาะ
คุ้มแก่
ภูมิแก่
หนังไก่อ่ะ
แม่นบ่
วัดสามโพ
วัดสามโพครับ ภูมิแก่ อำเภอนาแก จังหวัด
แก่
นครพนมครับ
ไม่ อันเจียวปลาเอาอยู่บ่คะเจียวปลาเอาไหม
ขอบคุณ
นั่นแหละ
F C ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่รับชมทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ไปไหน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พ่อๆแม่ๆร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ
สี่